ลุกขึ้นมาอีกทีพี่น้องมาช่วยกันปกป้องเมืองไทย รวมพลังอีกครั้งให้ยิ่งใหญ่ต่อต้านอำนาจอธรรม คุณผู้ขาศักดินาเหนือลันรากเหง้าเด่นชัดสังคมไทย สูบดูดเลือดชาวนาชาวไร่
ไม่เป็นแล้ว ไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งอีกแล้ว ไม่กลับไปบนถนนการเมืองอย่างเดิมแล้ว พอแล้ว
รำลึกถึงเขาเขาเขา ด้วยความเคารพ ในความเสียสละ และวันที่ คนอย่างพวกเรา ลุกขึ้นมาประกาศอุดมการณ์ ที่จะสืบสานปณิธาน ของพี่น้องผู้เสียสละเหล่านั้น
ไม่เป็นแล้ว ไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งอีกแล้ว ไม่กลับไปบนถนนการเมืองอย่างเดิมแล้ว พอแล้ว
เอานี้ผมจะคอยดูนะว่าสื่อฉบับไหนเรื่องไหนคอลัมน์ไหนเขียนที่มันสร้างสรรค์บ้างแล้วถึงวันไหนก็ตามที่มันมีเหตุการณ์เสียหายต่อประเทศชาติไอ้คนที่เขียน ห่วยๆนะรับผิดชอบด้วย ผมก็จำเป็นต้องต้องหงุดหงิดนะ เพราะไม่รู้เอาเรื่องอะไรมาพูด ไร้สาระสิ้นดีเลยแต่ละเรื่อง นะ ทำไมเรื่อง ปฏิวัติรัฐประหารเขียนอยู่ได้มันก็เขียนไม่ทำไม ฮะ ใครจะปฏิวัติใครจะรัฐประหารใครสัญญาใครไม่สัญญาเขียนทำไมเรา ก็ไปให้ความสำคัญกับมันทำไม
ที่มีข่าว เรื่องการปฏิวัติอะไรต่างๆก็แล้วแต่ ก็ทางทางเรานะครับทางทหารก็ยังไม่ได้รับรายงานไม่ได้รับข้อมูลจาก ฝ่ายข่าวกรองของทหารและของทั้งในประเทศและต่างประเทศเพราะนั้นถ้าใครทราบก็กรุณาแจ้งให้ทางทหารทราบด้วยนะครับเพราะว่า ไม่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
เมื่อกี้ค่ะที่เขาอ้างเรื่องหน่วยข่าวกรองของสหรัฐ
ก็ผมบอกไงผมไม่ได้รับรายงานนี่ แล้วใครจะปฏิวัติเล่าใคร ใครเล่ามีใครทหารที่ไหนจะปฏิวัติอีกแล้วที่ไหน
ประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่หนึ่ง
แล้วใครจะปฏิวัติเล่าใคร ใครเล่ามีใครทหารที่ไหนจะปฏิวัติอีกแล้วที่ไหน
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องการควบคุมอำนาจการปกครองประเทศ
แต่พลเอกประวิตรเคยยืนยันกับชั่วโมงที่ ยี่สิบหก ว่าไม่มีความต้องการที่จะเล่นการเมือง
รองนายกเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเมียนะผมไม่ไม่คิดเลยครับผมไม่อยากแล้วผมไม่เคยคิดอยากเล่นการเมือง คุณไม่ต้องถามผมตอบได้เลยไม่เล่น
ไม่เล่นการเมืองแน่
ไม่
พูดนี้เป็นนาย นะครับแล้วก็ผมต้องการให้คำพูดนี้เป็นนาย นะครับว่า ผมไม่รับตำแหน่งอะไรในรัฐบาลข้างหน้านะครับก็เก็บเทปอันนี้ไว้ นะครับ
อ่าตบมือให้เลยฮะตบมือให้เลยฮะ ประกาศอีกทีฮะประกาศอีกทีว่าถ้าพลังประชารัฐได้ตั้งรัฐบาล
ผมจะไม่รับตำแหน่งใดๆในรัฐบาล
ครับ
คำพูดนี้เป็นนาย นะครับแล้วก็ผมต้องการให้คำพูดนี้เป็นนาย นะครับว่า ผมไม่รับตำแหน่งอะไรในรัฐบาลข้างหน้านะครับก็เก็บเทปอันนี้ไว้ นะครับ
อ่าตบมือให้เลยฮะตบมือให้เลยฮะ ประกาศอีกทีฮะประกาศอีกทีว่าถ้าพลังประชารัฐได้ตั้งรัฐบาล
ผมจะไม่รับตำแหน่งใดๆในรัฐบาล
ครับขอบพระคุณฮะ
บอกว่าประชาธิปไตยวิปริตเพราะไม่เป็นประชาธิปไตยจริงคนไม่กี่คนที่ยึดอำนาจเลือกผู้แทนในสภาที่เรียกว่าสวได้สองร้อยห้าสิบคนครับร่วมกันเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบคนแต่ว่าสองร้อยห้าสิบคนที่เป็นสวที่คนไม่กี่คนเลือกก็ไปเลือกนายกรวมกับคนของประชาชนห้าร้อยคนได้ด้วยผมถึงบอกว่านี่คือประชาธิปไตยวิปริต
ผมยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย และผมนับถือเคารพ บูชาคนที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเท่านั้น ในประเทศไทยคนที่จะกำหนดประเทศอนาคตของประเทศไทยได้ ต้องเป็นคนที่ได้รับแมนเดต หรือฉันทานุมัติจากพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นผมผมพูดให้เคลียร์เลยนะครับนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทย ต้องมาจากพวกผม ผมจะไม่ยอมรับ ให้คนสองร้อยห้าสิบคนที่ไม่ได้มาจากพี่น้องประชาชน
ครับ
มาเลือกนายกรัฐมนตรีของพวกผม นะครับเป็นส่วนประกอบได้แต่ไม่ใช่เป็น คนที่ตัดสินว่าถ้าไม่มีกลุ่มนี้ คนไหนก็เป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้ ผมก็ยอมเป็นฝ่ายค้าน
ไม่เป็นแล้วไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งอีกแล้วไม่กลับไปบนถนนการเมืองอย่างเดิมแล้วพอแล้ว
รำลึกถึงเขา ด้วยความเคารพ ในความเสียสละ และวันที่ คนอย่างพวกเรา ลุกขึ้นมาประกาศอุดมการณ์ ที่จะสืบสานปณิธาน ของพี่น้องผู้เสียสละเหล่านั้น
ไม่เป็นแล้วไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งอีกแล้วไม่กลับไปบนถนนการเมืองอย่างเดิมแล้ว
บอกว่าประชาธิปไตยวิปริตเพราะไม่เป็นประชาธิปไตยจริงคนไม่กี่คนที่ยึดอำนาจเลือกผู้แทนในสภาที่เรียกว่าสวได้สองร้อยห้าสิบคนครับร่วมกันเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบคนแต่ว่าสองร้อยห้าสิบคนที่เป็นสวที่คนไม่กี่คนเลือกก็ไปเลือกนายกรวมกับคนของประชาชนห้าร้อยคนได้ด้วยผมถึงบอกว่านี่คือประชาธิปไตยวิปริต
พูดนี้เป็นนาย
ฮะ
นะครับแล้วก็ผมต้องการให้คำพูดนี้เป็นนายนะครับว่า ผมไม่รับตำแหน่งอะไรในรัฐบาลข้างหน้า
ฮะ ครับ
นะครับก็เก็บเทปอันนี้ไว้ นะครับ
อืม อ่าตบมือให้เลยฮะตบมือให้เลยฮะ ประกาศอีกทีฮะประกาศอีกทีว่าถ้าพลังประชารัฐได้ตั้งรัฐบาล
ว่า
ผมจะไม่รับตำแหน่งใดๆในรัฐบาล
ครับขอบพระคุณฮะ
คำพูดนี้เป็นนาย
ฮะ
นะครับแล้วก็ผมต้องการให้คำพูดนี้เป็นนาย นะครับว่า ผมไม่รับตำแหน่งอะไร
ฮะ
ในรัฐบาลข้างหน้า
ครับ
นะครับก็เก็บเทปอันนี้ไว้ นะครับ
อืม อ่าตบมือให้เลยฮะตบมือให้เลยฮะ ประกาศอีกทีฮะประกาศอีกทีว่าถ้าพลังประชารัฐได้ตั้งรัฐบาล
ว่า
ผมจะไม่รับตำแหน่งใดๆในรัฐบาล
ครับขอบพระคุณฮะ
ผมยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยครับ
อืม
และผมนับถือเคารพบูชาคนที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเท่านั้น ในประเทศไทยคนที่จะกำหนดประเทศอนาคตของประเทศไทยได้ ต้องเป็นคนที่ได้รับแมนเดต หรือฉันทานุมัติจากพี่น้องประชาชน
อืม
เพราะฉะนั้นผมผมพูดให้เคลียร์เลยนะครับนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทย
อืม
ต้องมาจากพวกผม
อืม
ผมจะไม่ยอมรับ
อืม
ให้คนสองร้อยห้าสิบคนที่ไม่ได้มาจากพี่น้องประชาชน
ครับ
มาเลือกนายกรัฐมนตรีของพวกผม
อืมอืมอืม
นะครับเป็นส่วนประกอบได้แต่ไม่ใช่เป็น
ครับ อืม
คนที่ตัดสินว่าถ้าไม่มีกลุ่มนี้
อืม
คนไหนก็เป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้
อืมอืมอืม
ผมก็ยอมเป็นฝ่ายค้าน
ครับพี่น้องที่รักครับ ก็ มีพี่น้องส่งคลิปมาทางไลน์นะครับเป็นการ ตัดต่อเป็นชั้งๆนะครับแล้วก็สรุปเรื่องราวต่างๆ ก็นะทำให้ผมนึกถึงคำของพระนะครับ ทางศาสนาพุทธเรานี่แหละนะครับ นะ ก็คนที่มันโกหกเนี่ย ถ้าจะบอกว่านะ พระท่านพูดเลยนะใครที่มักจะพูดโกหกเนี่ย แล้วโกหกหน้าตายด้วยเนี่ย ไม่มีทางหรอกที่จะไม่ทำชั่ว นะ การอภิปรายในสภานะครับไม่กี่วันที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นความนะตอแหลนะครับการหลอกลวง การพูดนะหน้าซื่อๆนะ นะเราอาจจะได้เห็นนะสีข้างของแต่ละคนนั้นนะ ถลอกปอกเปิกกันไปเต็มๆนะครับ แล้วคนเหล่านี้เมื่อจับกลุ่มกันได้แล้วเนี่ยโกหกได้ก็จะโกหก เพราะว่าถึงตอนที่สุดแล้วเนี่ยเวลาตัดสินเนี่ย มันยกมือ แล้วมือที่เขาซื้อเอาไว้นะมีมือลิง นะครับมืองูนะไม่รู้มีจริงหรือเปล่านะแต่ในสภานะงูเห่านะมีมือแน่นอน แล้วมันยกขึ้นมาแล้วมันก็นับซะด้วยนะ พวกนี้ก็จะรวมหัวกันนะ วันนี้ก็กลืนเอ่อนะกลืนบ้านกินเมือง มาเป็นเวลาเจ็ดปีแล้วนะครับบางคนก็เข้ามาทีหลังแต่ว่าไอ้ตัวหัวใหญ่ๆที่มัน ได้หลอกลวงพี่น้องเอาไว้นั้นนะครับอยู่ในสภายาวนาน แล้วไม่มีทีท่าจะลงจากอำนาจ นะครับวันนี้ก็เลยนะ ถือโอกาสนะครับขอบคุณเจ้าของคลิปทุกท่านที่อุตส่าห์ตัดต่อมาอย่างดีนะครับสั้นกระชับ ก็เอามาเรียงกันแล้วก็เป็นหลักฐานไว้ให้นะครับจำคำพระไว้นะครับคนมักพูดมุสาจะไม่พึงทำชั่ว ย่อมไม่มีนะครับเอาสั้นๆแค่นี้นะครับผมช่วงหลังนี่จะ ช่วงนี้นะครับกะว่าจะเขียนหนังสือให้มันเสร็จนะครับ ก็อาจจะมีกระปริบกระปรอยบ้างนะครับคือจะจัดมั่งไม่จัดมั่ง เป็นช่วงๆไปแต่พี่น้องก็กะกันเอาเองนะครับสะดวกก็เข้ามาฟังใครฟังสดไม่ได้เนี่ยอาจจะมีปัญหาเพราะว่า ถ้าอยู่ในไทยในคลิปมันจะไม่โผล่ให้เนี่ยนะ ก็ไม่เป็นไรผมจะหาช่องทางต่างๆแล้วอาจจะมี Facebook ด้วยนะครับส่ง Facebook ให้พี่น้องนะครับดูตามลิงก์พี่น้องก็เข้าไปแล้วก็ไปกดติดตามก็แล้วกันนะครับ แล้วยังไงพบกันใหม่เป็นช่วงๆนะครับสวัสดีครับ
ลุกขึ้นมาอีกทีพี่น้องมาช่วยกันปกป้องเมืองไทย รวมพลังอีกครั้งให้ยิ่งใหญ่ต่อต้านอำนาจอธรรม ทุนผูกขาดศักดินาเหนือลันรากเหง้าเด่นชัดสังคมไทย สูบดูดเลือดชาวนาชาวไร่กดขี่รีดไถประชาชน มันทำลายกลุ่มทุนเสรี ใส่ลายป้ายสีเยี่ยงอันธพาลปกปิดธุรกิจพลังงานรู้เช่นเงินชาติพวกกองบ้านกินเมือง ลุกขึ้นมาอีกทีพี่น้องมาช่วยกันปกป้องเมืองไทย รวมพลังอีกครั้งให้ใหญ่ต่อต้านอำนาจอาธรรม คุณผู้ข้าศักดินาเนื้อรัฐ สร้างความวิบัติคนในชาติหิวโหยศักดินาต้นชาติหวังกอบโกยเขาครอบงำบังคับคนเป็นทาสมัน ถึงวันที่ต้องลุกขึ้นสู้ต่อ เลิกท้อเลิกร้องโอดโอยก่อนสายลมปฏิวัติพัดโชยไอ้พวกขโมยประชาธิปไตย ไล่มันไป ลุกขึ้นมาอีกทีพี่น้องมาช่วยกันปกป้องเมืองไทย รวมพลังอีกครั้งให้ใหญ่ต่อต้านอำนาจอาธรรม คุณผู้ข้าศักดินาเนื้อรัฐ สร้างความวิบัติคนในชาติหิวโหยศักดินาต้นชาติหวังกอบโกยเขาครอบงำบังคับคนเป็นทาสมัน ถึงวันที่ต้องลุกขึ้นสู้ต่อ เลิกท้อเลิกร้องโอดโอยก่อนสายลมปฏิวัติพัดโชยไอ้พวกขโมยประชาธิปไตย ไล่มันไป